นิวยอร์กซิตี้ คริสต์มาส ปี สองพัน
New York City.
นิวยอร์กซิตี้ เกาะแมนฮัตตัน
Manhattan Island.
ป่าคอนกรีต และการ ก่ออาชญากรรม
twenty-five square miles of crimes,
ขนาดยี่สิบห้า ตารางไมล์
concrete,
เย็นยะเยือกผู้คนจะพาวิญญาณ
crime so cold
ไปที่ใดและ
they'd wither the soul and freeze the blood.
แช่แข็งเลือด มีเป็นล้านอยู่ที่นี่ ถนนคนเดินที่อาจกลืน
Millions exist here,
ทุกคนทั้งตัวและคายกระดูกออกมา
walking streets that may swallow them whole or spit out their bones.
เมื่อ คุณถูกกักขังในช่วง สิบห้า ปีที่ดีกว่านี้ คุณไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องพึ่งพาคนที่อยู่ใกล้คุณที่สุด เพื่อคอยระวังผลประโยชน์ของคุณภายนอก
When you've been locked away for the better part of fifteen years, you've got no choice but to rely on those closest to you to watch out for your interests outside.
เมื่อฉันไม่อยู่ลูกชายของฉันได้รับกุญแจ สู่อาณาจักรของฉัน วางใจใน ผู้ที่อ้าง ความจงรักภักดีของฉัน เมื่อมันปรากฏออกมา มันเป็นการตัดสินใจที่เราทั้ง
In my absence, my son was given the keys to my kingdom,
คู่จะต้องเสียใจ และบนท้องถนนในมหานคร
placing his trust in those who claimed my allegiance.
นิวยอร์ก ความเสียใจนี้มันถูกวัดด้วยลูกกระสุน
As it turned out, it was a decision both of us would come to regret,
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิป นี้ผมจะมาสรุปเนื้อ
and on the streets of New York City,
เรื่องเกม True Crime New York City กัน
regrets are measured
นะครับ
in bullets.
พระเอกของเรา มาคัส รีด เป็นสมาชิกแก๊งที่สืบทอดอาณาจักรอาชญากรของบิดา หลังจากที่พ่อของเขาถูกจองจำในคุกที่นิวยอร์ก หลายปีต่อมา มาคัส รีดถูกเพื่อนทรยศหักหลัง และสันนิษฐานว่าตายไปแล้วหลังจากการซุ่มโจมตี ตัวของรีดนั้นเต็มไปด้วยเลือดและได้รับบาดเจ็บ รีดจึงขับรถมาปรากฏตัวขึ้นที่บ้านของคนทรยศโดยไม่คาดคิดเพื่อที่จะมาล้างแค้น หลังจากการดวลปืนกับสมาชิกแก๊งจนนองเลือด รีดต้อนคนทรยศจนจนมุมในห้องใต้ดินของอาคารใต้ถังขยะ รีดยิงคนทรยศทิ้ง รีดเกือบถูกสมาชิกแก๊งอีกคนยิง แต่นักสืบ เอ็น วาย พี ดี ที่ชื่อเทอร์รี่ฮิกกินช่วยรีดเอาไว้ อิไซอารีดพ่อของรีดกับฮิกกินเป็นเพื่อนกันมานาน ฮิกกินบอกรีดว่าเขา ควรจะละอายใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไปนะ
Guess you gotta do what you gotta do.
Okay, okay.
แม้ว่ารีดเต็มใจเสนอให้ฮิกกินจับกุมตัว เขา
Look, you can't keep doing this.
แต่ ฮิกกินปฏิเสธ
You've had some scratches before, but this one,
เขาบอกรีดว่าเขาจะปกปิดการมีส่วนร่วม
we're talking about one big fucking Band-Aid.
ของรีดใน
It's the last time I'm saving your ass, so you better do exactly as I say, or you're on your own
การยิงกัน ครั้งนี้ แต่ นี่จะเป็น โอกาสสุดท้ายของเขาที่จะล้างมือจากการกระทำก่อนที่จะปล่อยให้อยู่ในความ
forever. All right, man. Now get the fuck out of here, kid.
เมตตา ของเอ็น วาย พี ดี รีดตกลง ฮิกกินก็ถอนหายใจและพูดว่า
Merry Christmas.
ห้าปีต่อมา มาคัส รีด ปัจจุบันได้เป็นเจ้าหน้าที่ของ
Crazy, ain't it?
เอ็นวาย
Whoever thought I'd be making it into the organized crime league?
พี ดี โดยทำงานตามหน้าที่มา
You know, I remember when you couldn't even wipe your own ass without my help, hotshot, so don't get cocky.
สี่ ปีแล้ว เพื่อที่จะ เป็นหนึ่งในตำรวจ ที่ดีที่สุดในย่านนี้
You ain't a detective yet.
โดยได้รับคำ แนะนำและคำ
You know, I'm gonna blaze through those qualification tests.
ปรึกษาจากฮิสกิน
Like
ตามคำแนะนำของฮิกกิน เขาสมัครเพื่อ
This is it, kid.
ทดสอบ ตรานักสืบของเขา
All you gotta do is pass, huh?
และ ย้ายไปยังหน่วย
Don't shoot yourself in the foot, huh?
ปราบปรามกลุ่มอาชญากรรม หลังจากผ่านการทดสอบ ต่างๆหัวหน้า
Para decirte la verdad, Manny.
นักสืบไม่เชื่อว่าเขาพร้อม
No, but we'll talk later.
ดังนั้นเทอร์รี่จึงพา รีดออกไปเรียนรู้พื้นฐานสักสองสามอย่าง
All right, kid, let's cruise.
หลังจากนั้นรีดกับฮิกกินส์ก็ไปเยี่ยมพ่อของรีดในคุก การเยี่ยมพ่อของรีดนั้นจะถูก ขัดจังหวะโดยมีสายเข้าโทรศัพท์ของฮิกกินส์
That will be all, Kurt.
ผู้มาติดต่อสำหรับคดีที่เขา
You've been looking after
ทำงานอยู่ได้นัดเจอเขาที่ส่วน
Okay, I'll be there. Well, Isaiah, we gotta cut this short.
อื่นของเมือง มาคัสรีดและฮิกกินรีบไป
Nah, man, it's cool.
ที่จุดติดต่อตาม
If I'm not out in six minutes, come in guns blazing.
นัด ก่อนลงจากรถฮิก
All right,
กิน
I got your back.
สั่งให้รีดยิงปืนเข้ามาทันทีถ้าเขาหายไปนานเกินไป ขณะที่ฮิกกินเดินเข้าไปในอาคารพร้อมกับกระเป๋าเอกสาร บุหรี่ในช่องเก็บของตกลงมา รีดเอนตัวไปหยิบบุหรี่ทันใดนั้นเองก็เกิดระเบิดขนาดใหญ่ภายในตัวอาคารที่ฮิกกินเข้าไป ส่งผลให้รถสายลับบินขึ้นไปในอากาศ
Oh, man.
กลับมาที่สถานีตำรวจ
Hey, man, I don't know shit.
รีดได้รับแจ้งว่าฮิกกินถูกฆ่าตายในเหตุการณ์ระเบิดนั่นเอง
Feeling better?
รีดจึงถูกปฏิเสธไม่ให้อยู่ในหน่วย โอ ซี ยู ก็คือหน่วยปราบ ปรามกลุ่มอาชญากรรมนั่นแหละครับ
It wasn't your fault. Forensics says it was Marcus. I'm trying to help you here.
ในตอน นี้ตัวมาคัสรีดได้รับ แจ้งว่าเขา
Crime has been on the rise all over the city, so please
ควรกลับออก ไปที่ถนน ในฐานะตำรวจนอก
do me a favor.
เครื่องแบบ
Get out there and cover me confirmed, okay?
ขณะที่ แผนกกำลังสืบสวนคดีฆาตกรรมของฮิกกิน เมื่อรีดกลับมาปฏิบัติหน้าที่อีกครั้ง
Hello, Detective.
เขาได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่
Gabriel Whiting, F B I.
เอฟบี
Feds.
ไอ กาเบรียลวิต ติ้งซึ่งขอให้รีดพูดคุย
Why am I not surprised?
กันในโรงจอดรถ
Oh, Mister Hotshot, perhaps I should just go home, kick off my shoes, have a nice cup of cocoa, because it sounds like you've got the case figured out.
ในตัวเมือง วิตติ้งแจ้งรีด ว่า สมาชิกคนหนึ่งของ โอซี ยู เป็นตัวตุ่น หรือก็น่าจะหมายความ ว่าเกลือเป็นหนอน
Would I be here if I did?
และมีแนวโน้มว่าคนคนนั้นน่า
Educate. Indeed.
จะทำให้ฮิกกินเสีย
For the past two years, I've been working with the O C U trying to take down New York's top crime syndicates.
ชีวิต วิตติ้ง ยังไม่รู้ ว่าไอ้คนคนนี้มันเป็นใคร
The Magdalena Cartel is the city's prime coke syndicate.
แต่รู้ ว่าไอ้ตัว ตุ่นนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับ
Even conservative estimates have these guys running seventy-five percent of the five boroughs flow.
องค์กรอาชญากรรม หลักสี่กลุ่ม แมกดาเลนาคาเทล
It's a shadowy organization, leadership unknown, but
เพรสิเดนต์คลับ ปาเลโมม็อบ
we're certain that the top dog lives in Manhattan so he can keep a close eye on distribution.
และชาโดตอง วิสติงต้องการให้รีดสอบสวนกลุ่มอาชญากร
Now, before Terry died, he said
ทั้งสี่กลุ่มนี้เพื่อตามหาฆาตกรที่ฆ่าฮิ
he made the acquaintance of one Teresa Castillo, known around town as Mother Teresa.
กกิน หลังจากที่ได้รับ โฟลเดอร์ที่มีข้อมูล
I met the real Mother Teresa once on a mission in Cambodia.
เกี่ยวกับแมกดาเลนาคาเทลแล้ว รีดก็
You'd never know it by looking at her, but a very funny woman.
เริ่มทำภารกิจ แก้แค้น
Should write a book. Anyway,
การ สืบสวนครั้งแรกของรีด
this Teresa Castillo,
คือกลุ่มแมกดาเลนาคา
she's a rich socialite,
เทลซึ่งเชื่อกันว่าเป็น
runs shelters all over the city.
กลุ่มที่ค้าโคเคน
Terry believes she had information to help us crack the cartel.
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในนิวยอร์กเลยที เดียวก่อนที่
You can find her at the Wellness Clinic
ฮิกกินจะเสีย ชีวิต
in Spanish Harlem.
รีดได้ติดต่อกับนักสังคมสงเคราะห์และ ผู้ใจบุญเทเร
Miss Castillo,
ซา คาสเตโลหรือที่รู้จักกันในชื่อ
I need a word with you about the Magdalena Cartel.
แม่ชีเทเรซาซึ่งรีดเชื่อ
I'm sorry, I am a busy woman. If you are a reporter looking for another.
ว่าอาจสามารถช่วย เขาเข้าไปในกลุ่มคาเทลนี้
Detective Reed, New York Police.
Oh,
ได้
I.
รีดจึงพิสูจน์ตัวเองต่อแม่ชีเทเรซาด้วย
For you to bounce the fuck out of here and don't look back.
การจับกุม ผู้ค้ายาในท้องที่ แม่ชีเทเรซาให้ข้อมูลกับรีดที่นำเขาไปยังเซฟเฮาส์ของมักดาเลนาแต่เขาต้องไล่ตามเรผู้นำของพวกนั้นไป อย่างไรก็ตามเรกลับกลายเป็นหัวหน้าของลาตินลอร์ดซึ่งเป็นคู่แข่งแก๊งสำคัญของมักดาเลนาคาเทลไปซะนี่พูดง่ายๆก็คือคาเทลหลอกใช้รีดให้กำจัดคู่แข่งให้ซะงั้นรีดพบว่าชื่อจริงของเทเรซาก็คือมักดาเลนาโรฮาสและเธอคือผู้ควบคุมกลุ่มคาเทล รีดได้รับแจ้งว่ากลุ่มคาเทลลักลอบขนยาเสพติดไว้ในสิ่งประดิษฐ์ของอเมริกาใต้
Hello? Oh, you did?
ผ่านพิพิธภัณฑ์ซูมามาคัตรีด
Excellent.
ก็ไปสอบสวนผู้
With the Lords out of the way, the Magdalenas now have the market cornered.
อำนวยการ พิพิธภัณฑ์ซึ่งก็บอกรีดว่าพวกตนขายของที่ขนส่งไปยังสงครามไถ่บาปไปที่นั่นจากนั้นรีดก็โดนไม้เบสบอลหวดจนสลบไป
Uh,
รีดตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองถูกมัดและ ถูกวางยา
A side effect of the drugs we injected you with, I'm afraid.
เทเรซา อยู่ที่ไหน เธอ อธิบายให้รีดฟังว่าชื่อจริงของเธอก็คือมักดาเลนาโรฮาร์ตภรรยาม่ายของอุมเบโตโรฮาร์ตผู้นำดั้งเดิมของกลุ่มคาเทลที่ถูก
We were expecting you.
ซี ไอ เอ สังหารเมื่อหกปีก่อน
Drug czar killed.
จากนั้นเธอก็อธิบายว่าเธอจะไปโรงละครโอเปร่าสายแล้วจึงให้ลูกน้องของเธอล็อกรีดที่สนามพร้อมกับผู้ป่วยทางจิตคนอื่นๆเขาต่อสู้ผ่าน พวกโรคจิตและเจ้า
Hey, friends over here.
หน้าที่ด้วยความช่วยเหลือของผู้ป่วยที่รัก
We click.
สันติที่ชื่อซีก
Go on the road. Secret help. Secret.
รีดหนีออกมาจากโรง พยาบาลศรีธัญญาได้แล้วก็รีบไปที่โรงละครโอเปร่าที่เทเรซาอยู่
Please, do you mind?
เมื่อเสียงกระสุนเงียบลงรีดจับกุมเธอแต่เธอบอกเขาว่าเธอไม่รู้ว่าใครคือตัวตุ่นเพียงแต่ว่าเนื่องจากข้อมูลของเธอถูกต้องเสมอเธอจึงรู้ว่าต้องเป็นคนในที่อยู่ในระดับสูงใน โอ ซี ยู แน่ๆจากนั้นรีดก็ไป
Who's the mole in O C?
Oh, the mafia, La Cosa Nostra, organized crime, the mob.
จัดการพาเลโม ม็อบ วิตติงบอกรีดว่าเมื่อดอนคนสุดท้ายถูกคุม
Whatever you call them, these guys owned New York City for years.
ขังในปี หนึ่งเก้าเก้าห้าม็อบก็เสื่อมโทรมลง
But then in nineteen ninety-five, this hotshot D A puts away the last Don,
อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้มันก็ได้เริ่มจัดระเบียบขึ้น
Al the Mortician Palermo.
วิตติงเชื่อว่าดอนคน
It was all over the news. Hell,
ใหม่ได้ปรากฏตัวแล้วแต่ก็ยัง
there was even a reality show.
ไม่แน่ใจ
Fast forward ten years, and now
ว่า เป็นใคร
these ass
รีดจัดการปฏิบัติการอวัยวะที่ผิดกฎหมายที่ร่ำรวยของกลุ่มคนร้ายและสอบปากคำอัลฟี่มือขวาคนใหม่ของดอน รีดก็ถูกพาไปหาวินเซนต์ตุสซี่ดอนของแฟมิลี่เมื่อรีดสอบปากคำเขาเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยพบตัวตุ่น โอ ซี ยู ธุรกิจทั้งหมดของพวกเขาดำเนินการทางผ่านโทรศัพท์ทั้งหมดที่ตุสซี่รู้ก็คือตัวตุ่นคนนั้นมีสำเนียงของภาษาสเปน
Club. I always thought it sounded like a supermarket promotion, but
The President Club เป็นองค์กรอาชญากรรมแอฟริกันอเมริกัน
Central Intelligence calls them the fastest rising outfit in town.
เป็นองค์กรอาชญากรรมที่เติบโต เร็วที่สุดในนิวยอร์ก
We got former Crips and Bloods working together, pushing
โดยอดีตแก๊งคริปส์ และแก๊งบลัส
heroin, crystal meth, the works. But the real cash cow is the designer drug du jour, Pop,
ทำงานร่วม กัน แก๊งได้ชื่อมาจาก หัวหน้ากลุ่มและร้อยโทโดยใช้ชื่อประธานาธิบดีสหรัฐ
they call it. Think ecstasy meets crack with ten times the kick.
ที่อยู่บน ธนบัตรดอลลาร์
Took Asia by storm.
และกลุ่ม
Now it's in New York courtesy of this club.
ก็ทำกำไรจากยา ดีไซเนอร์ ที่มีชื่อ
We've learned that the club is run by five presidents,
ว่าป๊อป ซึ่งเคยอยู่ ในเอเชีย
hence the very clever name. There's Lincoln,
และตอนนี้มันอยู่ที่ นี่แล้ว
Hamilton, Jackson, and Grant.
About that.
รีดไปโค่นประธานาธิบดีลินคอล์นผู้
All right, no doubt. Where he at?
ดูแลห้องเก็บ
Uh, he upstairs, yo.
ยา ยา เสพติดก่อนลงจากตำแหน่งมาคัสมาถึงที่เกิดเหตุจัดการคนเฝ้าประตู
Let me call him. No need. It'll be a surprise.
เมื่อรีดมาถึงห้องโถงใหญ่รีดพบ ว่าลินคอล์นดูทีวีกับพ่อค้ายาจึงรีบวิ่งหนี
This shithole just bought you. I can keep going.
รีดไป
No! Now that was a good one.
รีดไล่ตามลินคอล์นซึ่งยืนอยู่หน้าพัดลมตัวใหญ่ลินคอล์ นบอกรีดว่าเขาได้รับยาจากประธานาธิบดีแฮมิลตัน
Who's your contact? You want some more?
และพบเขาได้ที่คลับทาโด
Trying to be the good guy here.
มาคัส จับกุมลินคอล์นและมุ่งหน้าไปที่คลับทันที
Shit from me, mother.
เมื่อเปิดประตูเข้ามาในคลับรีดพบว่าทุกคนนอนตายอยู่บนพื้น
Damn.
ในตอนแรกรีด เชื่อว่าพวกเขาทั้งหมดตายเพราะยาป๊อป
Fuck happened here?
แต่เมื่อรีดเห็นชายคนหนึ่งที่นั่น งุนงงอยู่ในนั้นรีดก็เขย่าไหล่ของเขา
Damn, dog, you all right?
คงจะเขย่าแรงไปหน่อยนะครับหัวแม่งหลุดเลย ขณะที่รีดกำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นั้น
Shit, these cats ain't no joke. That you?
เสียงของแฮมิล ตันก็ดังขึ้นสงสัย
Back here, man.
ว่ารีดนั้นก็คือลินคอล์นจึงขอความช่วยเหลือจากเขา
Sounds like a witness to me. Better be careful.
รีดต้องเดินสำรวจคลับโดยต้องเลี่ยงเลเซอร์อย่าไปโดนมันนะครับเดี๋ยวจะบึ้ม
Shit stunk. Get handled while you here in here?
จนพบกับ พยานคนหนึ่งยืนขึ้นด้วย
Man, you better tell me what this is all about or you gonna wish you died with him.
ความกลัว
I ain't selling you up shit.
ประธานาธิบดี เฮมิลตัน
You better talk.
พยานผู้เห็น เหตุการณ์อธิบาย
Don't tell no one I bitched out, okay?
ว่า ฆาตกรก็คือมือปืนยากุซ่าที่ส่งมาจากผู้นำของพวก
Fuck you. What's up now?
เขา โคบี้
You talk and I'll stop.
ซึ่งคลับกำลัง
Talk to I don't want no more problems.
ทำสงครามกันอยู่
My baby mama will be...
เฮมิลตันยัง กล่าวอีกว่าประธานาธิบดีแจ็ค
All right, yo, all right. Check it out.
สันกำลังติดตามโคบี้ไป
It was them Yakuza fuckers sprayed my spot.
รีดตามรอยโคบี้มาถึงที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งเขาพบว่า
Yo, yo, partner, wait up. Where's Kobe son?
มีหญิงสาวสอง
You seen him?
คนถูกคนของแก๊งยากุ
Who wants to know?
ซ่าสองคนคุ้มกัน
Hey, hey, it's cool, yo. Detective Reed, see?
แต่เมื่อรีดเข้าไปใกล้ กลุ่มเพื่อขอตัวโคบี้
Now, where's Kobe at?
I
ยากุซ่าคนหนึ่งก็ชักปืนใส่รีดรีดหยิบตราตำรวจออกมาโชว์
You're Kobe? Damn. All right, well, we gotta get you out of here so we can talk.
เพื่อแสดงว่าเขาเป็นตำรวจขณะที่
Let's go before they...
เขาขอตัวโคบี้อีก
Yo, blaze those Yakuza bitches!
ครั้ง ป้าคนนี้ก็บอกว่าฉันนี่แหละ คือโคบี้
Everybody in the car!
เมื่อรีดสั่งให้โคบี้เข้าไปในรถลีมูซีนเพื่อที่พวกเขาจะได้ขับรถออก ไป
Yo, man, drive!
ประธานาธิบดีแจ็คสันและคนของเขาก็มาถึงและตะโกนมาว่ากำจัดพวกยากุซ่าพวกนั้นซะ
Looks like the coast is clear, y'all.
หลังจากที่ไล่ตามรถมาเป็นเวลานานรีดก็
No more Mister Reed.
ฆ่าแจ็คสันและพวกอันธพาลลงได้
Yeah, you owe me, Coffee Lady. Now I want to know why the beefing with the presidents.
โคบี้ขอบคุณ
It's all about Pop, right?
รีดสำหรับการกระทำของเขา
That was President Jackson.
รีดจึงถามว่า ทำไมโคบี้ถึงทำสงครามกับประธานาธิบดี
My men already killed Hamilton. Grant is next. As far as Lionel goes,
โคบี้เปิดเผย ว่าชายที่รีดเพิ่งฆ่าก็คือประธานาธิบดีแจ็คสันนั่นแหละ
kill him myself.
Excuse me? Who the fuck is Lionel?
และคนของ เธอ ได้ฆ่าประธานาธิบดีเฮมิล ตันไปแล้ว
Lionel Jones is Benjamin,
และประธานาธิบดีแกรนก็
the president's boss.
คือรายต่อไป
You don't mean Lionel Jones, the cat with all the music videos?
หลังจากที่แกรนจะเหลือ เพียงประธานาธิบดีเบนจามินเท่านั้น
Yes, disco god.
โคบี้เปิดเผยว่า เบนจามิน หัวหน้าของ
Now big shot hip-hop producer.
President Club ก็คือ ลีโอเนล จอห์นซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์มิวสิกวิดีโอสุด
That nigga's loaded. What he dealing for?
I met Lionel
ฮอต โคบี้ได้พบกับไลโอเนลตอนที่ยากจนในญี่ปุ่น และใช้ผู้ติดต่อของเขาเพื่อขายป๊อป แต่ไลโอเนลตัดสินใจทำธุรกิจของตัวเอง โดยใช้ป๊อปของยากุซ่า โคบี้สั่งให้คนของเธอตามล่าและสังหารประธานาธิบดีทั้งหมด เริ่มต้นสงคราม จากนั้นโคบี้เปิดเผยว่า เธอและคนของเธอกำลังเดินทางไปยังโรงงานยานรกของไลโอเนล เพื่อฆ่าเขาด้วยตัวเอง รีดบอกโคบี้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้น เพราะรีดกำลังจับกุมตัวเธออยู่ แต่โคบี้ก็ผลักรีดออกจากรถลีมูซีนทำให้เขาตกลงไปที่ถนนและขับรถหนีออกไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนขึ้นรถมันสีขาวไม่ใช่หรอ ทำไมตอนลงไปสีดำวะ
So much for gratitude.
เมื่อรู้ว่าโรงงานอยู่ที่ไหน รีดก็รีบวิ่งไปที่นั่น เมื่อรีดมาถึงที่เกิดเหตุ รีดพบว่าคลับของประธานาธิบดีและยากุซ่าอยู่ท่ามกลางสงครามต่อสู้ด้วยปืน โดยมีประธานาธิบดีแกรนเป็นผู้นำการต่อสู้ ขณะที่คนของแกรนฆ่ายากุซ่าอีกสองคน มาคัสก็บุกทะลุช่องแสงยิงทั้งสองฝ่าย แกรนประหลาดใจกับทางเข้าอันน่าทึ่งของรีดจึงสั่งให้คนของเขาฆ่ารีดซะ รีดไล่ตามแกรนฆ่าคนของแกรนและแกรนพยายามหลบหนีในรถบรรทุก รีดจึงทำลายรถบรรทุกด้วยการยิงยางรถบรรทุกซะ แกรนยอมจำนนทันทีและรีดสั่งให้เขาบอกว่าไลโอเนลอยู่ที่ไหน แกรนเปิดเผยว่าไลโอเนลอยู่ที่สตูดิโอเพลงเซนเรคคอร์ด รีดรีบวิ่งไปที่สตูดิโอแต่ถูกกระแทกจากด้านหลังทันทีที่เขาเข้ามา รีดตื่นขึ้นอีกครั้งโดยถูกมัดไว้กับเก้าอี้ ไลโอเนลเข้ามาในห้องโกรธที่รีดทำลายแผนการของเขา จับกุมคนของเขาและบุกเข้ามาในอาคารของเขา ขณะที่ไลโอเนลยืนอยู่เหนือรีดเขาถืออาวุธด้วยดาบคาทนะและเตรียมประหารชีวิตรีดด้วยตัวเขาเอง แต่ช้าก่อนได้มีคนโง่คนหนึ่งเข้ามาในห้อง โดยอธิบายว่ามีผู้บุกรุกอยู่บนหลังคา ไลโอเนลโกรธที่มีคนอยู่ในสวนของเขา จากนั้นก็เดินออกจากห้องไปพร้อมกับคนของเขาทิ้งรีดไว้กับพื้น เดี๋ยวจะมาจัดการภายหลังนะ ในไม่ช้ารีดก็หลุดจากการพันธนาการลุกจากเก้าอี้และมุ่งหน้าไปที่หลังคาฆ่าลูกน้องของไลโอเนลไประหว่างทางอีกด้วย เมื่อมาถึงหลังคารีดพบว่าไลโอเนลและโคบี้ต่อสู้กันเองด้วยดาบคาทนะ โคบี้หันกลับมาด้วยความประหลาดใจที่เห็นรีดเท่านั้นเองก็ถูกไลโอเนลแทงทะลุช่องท้องตายคาที่ ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของรีดที่ต้องต่อสู้กับไลโอเนล แล้วก็เป็นรีดที่มีชัยไลโอเนลเปิดเผยว่าตัวตนเรียกตัวเองว่า เอล เจ เฟ มาคัตจับกุมไลโอเนลยุติ The President Club ได้ในที่สุด The Shadow ตอง เป็นชาวตองในนิวยอร์กซิตี้เกาะ แมนฮัตตัน
Ready to take on New York's most powerful Chinese gang?
ชา โดตองครั้งหนึ่ง เคยนำโดย
Oh, China, you know, you really should go one day.
เบนจามินลุงเบนนี่เฉินซึ่งนำ
You haven't lived until you've eaten out in China.
ตองออกมาจากไชน่า ทาวน์เมื่อหลายปี
Just watch out for the crabs.
แต่จู่ๆเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
No joke, son. Did you miss it?
ชาโดตองจึงถูก
Anyway, one Uncle Benny used to run the Chinese Tong out of Chinatown for years, had the knockoff merchandise market cornered.
ครอบครองโดย ลูกชายบุญธรรม ชาวอเมริกันของ เขา ลีแลนเฉิน
Then, two years ago, he just vanished off the radar.
ผู้ ซึ่งทำให้ข้อ ตกลงทั้งหมดของเบน นี่เป็นโมฆะ
His adopted American-bred cocky insolent son Leland Shen took control, and suddenly all bets are off.
เขาเริ่ม ขู่กรรโชก ธุรกิจในท้อง ถิ่น และ ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ
Shen voided all Benny's agreements, began extorting local businesses, but worst of all, he brought the sweatshops back to Chinatown.
นำโรงงาน ต่างด้าวค่าแรง ต่ำกลับ มาที่ไชน่า ทาวน์ ลีแลน เฉินเป็นงานที่ถือตัว และอวดดี
See, this kid Shen is one brutal son of a bitch.
กาเบรียลวิต ติงถึงกับ
He's got his syndicate sewn up so tight,
เรียกเขาว่า ไอ้ลูก หมาตัวเมียเลยทีเดียว
there's no way to get close to him.
ลีแลนมีองค์กรที่
There is one chance, though. His stepsister Vivian, a real rebel of a girl, she recently ran off with some fruit,
รัดกุมมากแทบ จะไม่มีทาง เข้าหาเขา เลย ลีแลน เข้าถึงตัวได้
and Shen's been unable to find her.
ยาก
My sources have a
มากๆ มาคัตรีดจึงพยายามตามหาวิเวียนเฉินน้องเลี้ยงที่หายตัวไป ของลีแลนซึ่งเพิ่งหนีไปกับ
Who the hell are you? The hip-hop club's up the street.
แฟนของเธอและกลายเป็นนัก เต้นให้กับพวก
Just a friend,
เยอรมัน
come to take you home.
รีดพบวิเวียนบนฟลอร์เต้นรำแสดงแต่วิ
That ain't my problem.
เวียนปฏิเสธที่จะ
Now let's go.
จากไปแฟนของเธอจึงไม่ยอมปล่อยเธอไป
Excuse me. Vivian belongs to me. <laughs>
รีดจึงต้องวางมวยกับคนทั้ง
Damn, you got some taste, girl.
คลับ
What are you really after?
รีดชนะพวกก๊อตและแฟนหนุ่มได้
Grown-up business. You wouldn't understand.
จึงเกลี้ยกล่อมวิเวียนให้ไปกับเขา
Where the fuck is my ride?
เมื่อรีด พาวิเวียนออกมาข้างนอกรีดสังเกตว่ารถของเขาหายไปขณะมองหารถของเขาพวกก๊อต ซึ่งตอนนี้ติดอาวุธครบมือ
I'll tell you where I live. Just get me out of here!
กันทุกคน
No.
ก็ตามออกมาห
You drive, I shoot.
วังจะฆ่ารีด วิเวียนตกลงที่จะให้รีดไปส่งที่บ้านรีดจึงผลักวิเวียนเข้าไปในที่นั่งคนขับของรถลีมูซีนส่วนเขาจะยิงปกป้องเธอบนรถจากพวก ก๊อตเอง
My life is fucking insane.
Round, Leland, all right?
หลังจากสังหารพวกก๊อต แล้วทั้ง
Word on the street is you're trying to get the door up in Harlem.
สองก็หนีไปที่ บ้านของวิเวียน
Well, maybe so, but selling my merchandise takes like a special kind of skill set.
เมื่อมาถึงร้านอาหารรีด แนะนำตัวเองในชื่อ จิมมี่แม็กและบอก ลีแลนว่า
You know what I'm saying?
เขาต้องการทำข้อ
<laughs> Hey, you ain't said nothing but a word.
ตกลง กับลีแลนในนามของ The King
Extortion's what I do best.
เสนอการจัด จำหน่ายในเมืองเพื่อแลกกับ
Is that so?
การลดราคา
Well, then maybe you can prove it, huh?
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม
You know, why don't you go see old Lynn over at Broadway Canal?
ลีแลนปฏิเสธที่จะทำข้อตกลง เว้นแต่รีด
He'll tell you what to do.
จะสามารถ
Yeah, all right.
พิสูจน์ตัวเองได้
I can do that. Hey.
ดังนั้นลี แลนจึงสั่งให้
The truck come back empty by six P M, huh?
รีดไปพบกับลุงหลิน
All right.
ลุงหลินบอกรีดให้
<clears throat>
ขับรถบรรทุกของเขาไปรอบๆเมืองไปหาหุ้นส่วนของเขา
No sweat. Jimmy Mack?
เมื่อรีดทำภารกิจสำเร็จก็กลับมาหาลุงหลิน รีดไปที่ห้องทำงานของลุงหลินและ ถามว่าลีแลนอยู่ที่ไหน
All right, I took care of your shit. Now where's Lee?
ลุงหลินถามรีดว่าเอาปืนมาด้วยหรือเปล่ารีดตอบว่าคนเฝ้า
Are you packing gun on you?
ประตูของหลิน
Nah, man, your boy took my piece when I came in.
ได้นำปืน ของเขาไป ลุงหลิน จึงบอกรีดให้รู้ตัวว่าเขารู้แล้ว
You take a look around.
ว่าจิมมี่แม็กก็คือ
Sometimes what look real
เจ้าหน้าที่มาคัตรีด
turn out be fake. Yo, what the fuck is you talking about, fat boy?
ขณะที่รีด ยืนตกใจกับคำตอบที่ได้รับอยู่นั้น
Leland may call.
สมุนของลุงหลินก็ เอาปืนจ่อที่หัวของรีด
You not who you say you are,
ลุงหลินกล่าวเยาะเย้ยว่าลาก่อน
Officer Reed. Damn.
อย่างไรก็ตามรีดซุ่มหลบกระสุนได้ด้วย skill พระเอกและปลดอาวุธลูกสมุนลุงหลินหนีออกจากสำนักงานใหญ่ด้วยความหวาดกลัวไปที่ลิฟต์ลับ
You talk.
รีดก็ไล่ตามไปจนจับตัวลุงหลินไว้ได้
Okay, okay. Maybe I remember something.
ลุงหลินอธิบายว่าการดำเนินการของทาสของ
Slave.
ลีแลนด์
Oh, now that was a good one.
เสร็จสิ้นภายในเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ของจีนที่ท่าเรือ รี ดจับกุมลุงหลินและ
I just kidding. <laughs> Come on.
มุ่งหน้าไปยังท่าเรือ เมื่อรีดมาถึงท่าเรือและเดินเข้าไปข้างใน แต่เมื่อรีดเข้าไปในท้องเรือเขาก็ถูกจับ
在外面找这个警察。 Is that so?
รีดถูกนำตัวไป อยู่ต่อหน้ากัปตันเรือเจียง
What were you looking for, homie?
เจียงถามรีดว่า
Looks like I found what I was looking for.
กำลังมองหาอะไร รีดตอบว่าดูเหมือนว่า ฉันพบสิ่งที่ฉันกำลังตามหาแล้วนะ
You under arrest.
รีดหลุดจากการถูกจับและไล่ตามเจียงไป
Give me Leland Shen, and I don't want his mom.
ใน ที่สุดรีดก็ตามเจียงทัน
Better.
เจียงกล่าวว่าลี
You asking me to rat on my people?
แลนด์ซ่อนตัวอยู่ในบ้านที่เป็นมรดกเก่าแก่ ของลุงเบนนี่
Go screw yourself.
ซึ่งกำลังวาง แผนที่จะขายมัน
Talk to me. Come on.
รีดจับกุม
Yo, I know that hurt.
เจียงและออกไปตามล่าลีแลนด์
Yo. Fucking floor! Hands where I can see them now!
ในขณะเดียวกัน
Yo, I thought you said this spot was legit, homie.
ลี แลนด์เพิ่งเปิด บ้านมรดกให้กับพวก
What the fuck going on here?
แก๊งรวมทั้งเรดแมนด้วย
You stay out of this. I'm here for shit. Hey, man.
ทันใดนั้นเองรีด
Yo,
ก็บุกทะลุประตูและสั่งให้ลี
bullshit career's over, shit. Sweatshops and all.
แลนด์หยุด
You got one chance, though.
นิ่ง
Who's your contact at the department?
ขณะถามเขาว่าใครคือตัว ตุน
Fuck you talking about? Yo, who's the fucking mole, piece of shit?
อย่างไร ก็ตามลี แลนด์จับเรดแมนเป็นตัวประกันและเอามีด จ่อที่คอของเขา
Get lost, bitch, or you dead.
แต่ว่าเรด แมนไม่ใช่กระจอกกระจอกนะครับ
Fuck off me.
เขาเอาหัวโขกกับลีแลนด์ซึ่งก็หลบหนีผ่านทางเดินลับ รีดกระโดดตามเข้าประตูไปทันเวลา รีดไล่ตามลีแลนด์จนเข้ามาถึงอุโมงค์ประตูข้างหลังเขาปิดลง รีดตกอยู่ในความมืด จากนั้นเขาก็ถูกกระแทกจนสลบไป รีดตื่นขึ้นมาถูกมัดกับอิฐหินก้อนใหญ่โดยใส่กุญแจมือเอาไว้
Yeah, say hi to Uncle Benny, motherfucker.
ลี แลนด์เข้ามาและแนะนำมาคัดรีดให้ รู้จักกับลุงเบน
Did you know that Tom was born in this room?
นี่ ที่เหลือแต่ซากโครงกระดูกถูกมัดไว้กับ
Yeah, back then it was a
ผนัง โดยมีทวนของกวนอูยื่นออกมาจากท้อง
hideout for prosecuted Chinese.
ของเขา
Benny was the only one who still knew about this place.
จากนั้นลี แลนด์ก็อธิบายว่าชาโด
Yeah, he didn't want to share the secret, but I made him tell me.
ตองเกิดในห้องนี้นี่แหละ
Wasn't the only one Leland.
ซึ่งเคยเป็นที่หลบภัยของผู้ถูก
Vivian?
ดำเนินคดีชาวจีน
What are you doing here?
I know you and your mother plotted to murder my father.
และลุงเบน นี่ไม่เคย บอกใครเกี่ยวกับเรื่อง นี้
Maybe this cop will give you what you deserve!
จน กระทั่งลีแลนด์ฆ่าเขาทำให้เขาสามารถครอบครองชาโดตองเอาไว้ได้
Hey, keep your hands off the girl.
จากนั้นวิเวียนก็มาถึง โดยไม่ทันตั้งตัวปล่อยรีดและ
Or what?
บอกว่า
You gonna arrest me?
ลีแลนด์ ไม่ใช่คนเดียวที่รู้เรื่องห้อง
Yo, when this is over,
ลับนี้
you gonna be begging to be arrested.
ลีแลนด์ประหลาดใจที่พบวิเวียนที่นี่ ถามว่าเธอกำลังทำอะไร วิเวียนกล่าวว่าเธอรู้มาตลอดว่าพี่ชายและแม่วางแผนจะ ฆ่าพ่อของเธอ
All right,
และ บางทีรีดอาจจะให้สิ่งที่เขาสมควรได้รับ
playtime's over.
ลีแลนด์โกรธวิเวียนผลักเธอล้มลงกับพื้นและเตรียมจะฆ่าเธอ แต่รีดก็เข้ามาสั่งให้ลีแลนด์อยู่ห่างจากเธอ
Yeah,
ลีแลนด์เยาะ เย้ยถามว่ารีดจะจับกุมเขาหรือ
never gonna find your body.
แต่รีดก็ตอบแบบกวนตีนว่าเมื่อเรื่องนี้จบลงแกจะต้องร้องขอให้ถูกจับ จากนั้นทั้งสองก็ดวลกัน รีดชนะแต่ลีแลนด์ปฏิเสธที่จะยอมแพ้ จึงหนีขึ้นไปบนกำแพง รีดไล่ตามจนผ่านอุโมงค์ที่ทะลุออกมาที่อุโมงค์รถไฟใต้ดิน ทั้งสองดวลกันอีกครั้งโดยรีดก็เป็นฝ่ายชนะอีกเช่นเคย
As I was saying, Huey, who is the fucking mole?
จากนั้นรีดก็คว้าลีแลนด์และตรึงเขาไว้กับราง
Bullshit!
รถไฟ โดยมี
Sold me out
รถไฟกำลังเข้ามาใกล้
after all I did for him.
อย่างรวดเร็ว
I just paid that son of a bitch another payment today.
ลีแลนด์ยอมบอก ที่ซ่อนเงินของตัว
You wanna know where?
ตุ่นซึ่งมันอยู่
Locker one twenty-five at Grand Central Station.
ที่ล็อกเกอร์ หนึ่งสองห้า
Now give me that fucking phone call!
ที่ สถานีแกรนด์เซ็นทรัลลี แลนด์เกือบจะ
I knew it was him.
ได้ไปเฝ้ารากมะม่วง ด้วยรถไฟความเร็วสูงซะแล้ว
Now I got the evidence.
ด้วยการรวบรวมข้อมูลนี้ชาโดตองก็เสร็จสิ้น
The hell is it?
วิก เตอร์นาวาโรมาที่สถานีแก
Proof's right here in this locker.
Yeah, that's my locker, so what?
รนด์เซ็นทรัล เพื่อค้นหามาคัสรีด
Chief Navarro, I have a warrant for locker number one two five.
กาเบียน วิตติ้งกำลังรออยู่ที่ล็อกเกอร์ของเขา
I want you to open it. Yeah, all you're gonna see is my clothes and my golf club.
วิตติ้ง บอกนาวาโรว่าเ ขามีหมายค้นและบอกให้เขาเปิดล็อกเกอร์
I want you to open it now. All right, Cap.
นาวาโรทำ เช่นนั้น
I swear to God, when this is over, you're gonna wish you never crossed me.
โดยเผย ให้เห็นถุงเสื้อผ้า และไม้กอล์ฟแค่นั้น ขณะที่นาวา โรเยาะ
You happy now, huh?
เย้ยรีดอยู่นั้น กระเป๋าใส่เงินสดหลายล้านดอลลาร์ก็ตกลงมา นาวาโรจึงถูกลากไปและวิตติ้งก็ขอให้
You were saying, Chief?
Victor Navarro, you are under arrest for conspiracy extortion.
รีดไปพักผ่อน ปิดคดีตัวตุน
Boy Scout.
ยังครับยังไม่จบความจริงมีเพียง
Terry?
หนึ่งเดียว
Sometimes, though, <clears throat> you're too perfect for your own good.
ที่ สถานีรถไฟใต้ดิน รีดได้รับการต้อนรับจาก
But you're dead.
บุคคล หนึ่งที่เขาคาดหวังว่า
I watched you die.
ชาตินี้จะ
Not a nice funeral, didn't I?
ไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
Motherfucker.
ฮิกกินเขายังมีชีวิตอยู่และสบาย
It was you. You were the mole.
ดี
Two points for Marcus. What else?
ในที่สุด รีดก็ตระหนักถึงความจริงที่ว่า
Knew Marty was on to you. So you framed Navarro and faked your own death.
ฮิกกินนั้นก็ คือตัวตุ่น ฮิกกินรู้ว่าวิตติ้งอยู่
Keep going, kid. You're in the bonus round now.
กับเขา
With the gangs locked up, you ain't got nobody coming for that money.
ดัง นั้นเขาจึงแกล้งตายและใส่ร้ายนาวาโรในความผิดของเขา
Bingo! Time to enjoy the spoils, baby.
เมื่อรีดจับ หัวหน้าอาชญากรได้
Sure beats the department pension. I'm sure you appreciate that.
รีดได้ ปกป้องฮิกกิน จากการแก้แค้นโดยไม่เจตนา
Is that why you're here? You looking for a gold star?
ฮิกกินพยายามที่จะให้รีดเข้า
Come on, Marcus. Look,
ร่วมกับเขาและ
I'm sorry, okay?
สนุกกับเงิน
Now just take the money and let's go.
แล้วหนีไปเม็กซิโก
I got big plans I gotta tell you about.
แต่รีดก็โกรธฮิก กินที่หลอกเขา
I trusted you, man. I don't have time for this, Marcus.
ฮิกกินจึงเปิด
You fucking planted, Terry!
รูปที่เต็มไปด้วยภาพการอาละวาด
Whoa!
ของรีดเมื่อห้า
You're gonna be righteous with me?
ปีก่อน รูปพวกนี้ฮิกกิน
You, of all people? After what I did for you?
เก็บเอาไว้แบกแบล็กเมย์ รีดนั่นเอง
Ah, uh, fuck it. Here.
ขู่รีดว่าหาก เขาคิดที่จะ
Just in case you ever think talking.
เปิดเผยการกระทำของฮิกกิน รีดตอบกลับอย่างท้าทายว่า กูจะเปิดโปงแน่นอนและสั่งให้ฮิกกิน
What the fuck makes you think I give a shit? I'll do my time standing up just like my pops.
ยอมจำนนซะ ฮิกกินวิ่งขึ้นรถไฟใต้ดินขณะที่รีดก็ต้องไล่ตามอย่างร้อนแรง ฮิกกินปลดตะขอรถไฟ และเริ่มหลบหนี รีดยิงอย่างดุเดือดใส่รถไฟกระแทกล้อหนึ่งและทำให้รถพลิกคว่ำรถไฟใต้ดินส่วนที่เหลือชนกับรถไฟที่พลิกคว่ำโดยรีดวิ่งไปทางด้านหลังของรถไฟอย่างสิ้นหวังแทบเอาตัวไม่รอดจากการระเบิดครั้งใหญ่นี้ เอ่อระเบิดมันเหมือนบั๊กยังไงไม่รู้นะครับ ต่อมารีดคุยกับวิตติ้งและดิกสันขณะที่ศพของฮิกกินอยู่บนเปล หาม
So, it was Higgins faking his own death.
เพื่อแลก กับการจับฮิกกิน
We had a word for people like that back at the company, but
วิตติ้งสัญญา ว่าจะให้โอกาสพ่อ ของรีดอีกครั้งกับ
I don't remember now, so
ดีเอ
I'll just say bastard.
รีด เดินออกจากสถานี
Well, it's good news for Vic.
พ่อของมาคัส รีดเล่าตอนจบของเรื่องราวไว้เบื้องหลังว่า
Motherfucker was innocent. Believe I gotta play.
Listen to me. What matters is you got the man.
เขาภูมิใจ มากที่ได้เห็นลูกชาย ของเขาอยู่อย่างมีเกียรติ
I always said you'd make a hell of a detective.
Now, Lieutenant, I'd, I'd say the kid deserves a promotion, wouldn't you agree?
แม้ว่า จะมีตัวอย่างที่ไม่ดีอยู่สอง ตัวอย่างต่อหน้าเขาก็ตาม
I got a better idea, White.
นั่นก็คือ คิง และ
How about you get my pop another hearing with the D A?
ฮิก กินส์ ลากันตรง นี้นะครับหากเพื่อนๆอยากให้ผม
Now that you mention it, it may be something I can do.
ทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็
A few strings, if you will.
แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะ ครับ
We can choose where we're going, but we can't choose where we come from.
สวัสดีครับ